ไม่น่าเพื่อนรอไอ้พวกนี้จะมาแก้แค้นเรา เฮ้ยไป เอาละครับผม Welcome to Game Roblox และวันนี้เรามาอยู่ในเกมผีที่มีชื่อแมปว่า The Mimic วันนี้ผมจะมาเล่นเซอร์เรียววันนี้จะไม่มีเพื่อนนะครับผมเพราะเป็นคน alone นะครับผม เป็น loser นะกูเป็น loser ให้เพื่อนนายจอยกับเราเปล่า ไม่จอยกับเราโอเค โอเคครับผมจะมีประมาณสี่ chapter ครับผมจะต้องติดตามคลิปผมด้วยกันครับผมถ้าช่วย ถ้าอยากให้คลิปนี้ดำเนินต่อไปมีถึงสี่ chapter ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมวันนี้ก็จะไป chapter แรกก็ โซเลอร์เลยดีครับผม chapter ที่หนึ่งอะรอเฮียอะไรนะน้อง เราเอา normal ก็พอเราไม่เอา nightmare หรอก อ่ะ ดันไปสู่เกมกันเลย chapter ที่หนึ่ง อ่าอันนี้ chapter ที่หนึ่งมาแล้วนะครับผมข้างล่างจะมี หลอด stamina ใช่ไหม ภาษาอังกฤษ เฮ้ย ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน map แรกแล้วนะครับผม ประตูมันล็อกน่ะ โอเค ประตูมันล็อก แล้วก็ต้องเข้าทางนี้สิ เออ ล็อกทำไม โคทูเดอะดอล็อกเหยียดแหมมเหยียด อ้าว โอเคครับผมเราได้มาเข้าสู่ในทางห้องโถงครับผมโอ้ ตอนนี้เหมือนจะมีรอยเลือดนะครับผม ฉันไม่น่ามาคนเดียวเลยอ่ะขอโทษไม่มีเพื่อน เฮ้ย ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเหมือนเป็นห้องเก็บของแล้วนะครับผม ตามเราเลือกไปใช่ไหม ก็ได้ อ่าอ่าโอเค ตอนนี้มาถึงตรงสระว่ายน้ำน่าจะเป็นโรงเรียนนะครับผม อ่า ปิดชื่อแป๊บในรำคาญ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมตอนนี้ขอครับร้อยคนนะครับผมนะ ไปดูสบายเป็นไงมั่งหนุกไหมทุกคน What the โอ้ตัวการ์ตูน What ว้ามีอะไรน่าสนใจเยอะ ตอนนี้ต้องเดินตามรอยเลือดไปครับผม ตอนนี้จะต้องเดินตามรอยเลือดไปครับผมนะ ขออภัยนะครับสำหรับคำไม่สะดวกด้วย แต่ตอนนี้จะต้องการไปดีๆว้าว กด E น่าจะไปขายมาตัวแถวโน้นมั้งเหมือนสนามบาสถูกแล้วแหละ มีที่ชูดขนาดนี้ น่าจะใช่ละครับน้องๆ ฉันว่าฉันประตูนี้แล้วนะ ขายแล้วว่ะทำไม ทำไมดูน่ากลัวจัง โอเค ว้าว ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับผม ตอนนี้ ไอ้ ไอ้ shit the fucking ยิ่งคนคนหลอนๆอยู่ด้วยเว้ย อย่าแกล้งกันนี้สิ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ มีทางเลยเว้ย เฮ้ย โอ้ ต้องการกุญแจ แล้วทำไมถึงไม่บอกผมเราว่าต้องการกุญแจน่ะ คุณจะต้องออกไปจากที่นี่ โอ้ นั่นไงกุญแจทุกคน ว้าว อะไรอ่ะ โอ้ คุณผีสวัสดีครับผม คุณจะมาทำอะไรผมเนี่ย วายนะคุณจังเลย ว้าว What the fucking shit เขาหายไปแล้วอ่ะผีคนนั้นอ่ะ ว้าย น่ากลัวจัง กลัวจังเลยนะเนี่ย โอเค ไขเพื่อไปห้องต่อไปกันเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ ก็มาอยู่ในเหมือนเป็นทางวิเศษนะ เป็นทางอะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมก็เล่นพร้อมคุณนี่แหละ วิ่งเถอะ เอ้ยเดี๋ยว ได้ยินไหมยินไหมทุกคน ผมได้ยินเสียงกรีดร้อง คุณผู้หญิงครับ อาโล คุณดูไม่ค่อยโอเคนะ มาดิ มาดิ ใส่เด็กกับผีมาดิ อะไร ฉันผ่านเรื่องเลวร้ายมาเยอะแล้ว คิดว่ากูกลัวมึงเหรอว่าไอ้นางไม่น้อย ทำเป็นร้องห่มร้องไห้ เป็นไงผู้ชายทิ้งยังไงเธอ นี่ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน เมืองที่เป็นเมืองญี่ปุ่นนะ ดูจาก บ้านเมืองแล้ว ตอนนี้ก็ ไปกันเลยนะครับ อ่า ชาร์จ stamina เพื่อรอไอ้พวกนี้จะมาแก้แค้นเรา เฮ้ย ไป กูตกใจหมด อันนี้ต้องตามหากุญแจใช่ไหม ผมจำได้ว่าผมเคยเล่นอยู่เกมนี้ นี่ไง โอเค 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 ตั้งกระก่อน ตั้งกระก่อน ได้กุญแจมาแล้วครับผมหมายอย่างรวดเร็ว พวกกูจำแมปได้ กูเคยเล่น chapter หนึ่ง มึงจะไม่วันได้รอกูอีกรอบนึงหรอก ชะนีน้อย ไม่ใช่ประตูนี้หรอครับ โอเค ตอนนี้เปิดประตูได้แล้วครับผม ตอนนี้ผมสามารถเปิดประตูได้แล้วครับผม โอ้ โอ้ my god ผ่าน chapter แรกมาแล้วแต่ว่าเป็นหนึ่งส่วนทับสองนะครับผม ตอนนี้มา chapter ยังอยู่ chapter ที่หนึ่งอยู่ ผมก็จะไม่ตัดจบคลิปกันนะครับผม จะมีสี่คลิปแล้วกัน ไม่อยากทำคลิปเยอะเกิน อ่าไง ไม่ได้กระตัดเยอะเลยกูอะขี้ขลาด อยากมีคลิปเยอะๆในสต็อกมั่ง เป็นคนแย่ไหมนะครับ อย่าทำตามนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องโถงเล็กๆนะครับผม ว้าว เป็นผีกีตาร์ซะแล้วนี่โอเค บ้านหลังนี้มีใหญ่ๆเยอะ ไม่มีอะไรก็ go to the fucking shit เอานี่ไง ต้องมาคุยกับชายผู้ไร้อำนาจผู้ว่าไงนะว่าชาวบ้านอะไรหายไปหมดแล้วจังหวะนี้ฉันกูโง่ภาษาอังกฤษครับต้องตามหาของให้เขาใช่ไหม ที่จำไม่ผิด นี่ไง อ่า มันจะยากยินอะไรแล้วพี่ชาย ก็แค่มีของเล็กๆน้อยๆคุณจงคุณเจเล็กๆน้อยๆกลัวอะไรล่ะน้องชาย บ้านหลังนี้มีกับนายกับฉันเองปีเตอร์เอาละคุณหวังผมต้องการไปแล้ว ผมจะไปคุยกับคุณแล้ว ไอ้เหี้ยหุ่นน่ากลัวชิบหาย อุ้ย ฮัลโหล ถือกุญแจรอแม่งเลย